ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาสร้างบ้านใหม่กันแล้วเพื่อน
ครับ
เราจะมาทำผลิตผลจากไส้กรอกกัน
เฮ้ยอยาก
เฮ้ยกินด้วย
อันดับแรกเราต้องเลือกบ้านที่เราจะใช้ก่อน ไหนดูซิโอ้โห
อ่ะฮะ
เฮ้ย Special Offer นี่มันบ้านแบบเรโทรเขาบอกว่า 9,500 มีบ้าน 2 ชั้นนะคะ ขนาดใหญ่พิเศษเลย มีห้องนอนแบบของใครของมันด้วยอะ
แต่ว่ามันราคาสูงเกินไปหรือ
โอ้
เท่าไหร่เท่าไหร่โอ้โหแพงนะ
เปล่าวะเรายังทำฟาร์มได้นิดเดียวเอง
9,500 เพื่อน ฉันว่ามันแพงเกินไป แล้วก็
แพงอ่ะ
อ่าฮะ
ส่วนอันสุดท้ายจะเป็นบ้านฟาร์มเฮาส์แบบ PS4 อันนี้เนี่ยเป็นบ้านที่มี 3 ห้องนอนแบบ 1 ชั้น เฮ้ย ฉันว่าอันนี้โอเคนะ 3 ห้องนอนน่ะ
เออหนึ่งชั้นก็ได้นะฉันไม่ได้ติด
พวกเราก็แบ่งๆกันนอน เดี๋ยวฉันนอนกับจุ๊บแจงแล้วกัน
ได้เลย
โอเค งั้นเราเลือกบ้านนี้กันแล้ว
โอ้
วู
ครับ โห้ดูดิ นี่เขามีสีอะไรมาทาให้พร้อมเลยนะเนี่ยไปที่โรงใสไม้
งั้นไป
ไป
กัน
หมายลง
เลย
โอ้ทุกคนมีหมูอยู่ในรถทัวร์รถทัวร์ที่เราซื้อมา
โอ้ ตายยังอ่ะ
เออ
ป่านนี้มันแข็งระวังโอ้โห
โอ้ ก็ว่าอยู่ทำไมนาย
ออกยังไม่หมดเลย
บ้านนี้เป็นบ้านแห่งความคลั่งรัก
ไม่ปล่อยหมู
พวกไก่นี่รักกันอีกแล้ว ฉันว่าเราจะได้ผลิตผลจากไก่มากมาย ใส่โครงบ้านลงไปแบบนี้
3 weeks later.
เอาเลยเอาเลย
ประธานจะปิดงานแล้วทำตระดำทำแทม
เริ่มเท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 
เอาเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จยังอ่ะ
มเทมเทมเทมเอาโอ้
อุ้ย
โห
งามแงะ
แค่ใส่ไม้ไปอิฐก็มาแบบงงๆมีหน้าต่างเฮ้ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในบ้านกันดีกว่า
เฟอร์นิเจอร์พร้อม
ว้าวบ้านหลังนี้เป็นบ้านของคนรักม้า ดูดิมีวอลเปเปอร์
ว้าว
ว้าว
ม้าด้วยรูปภาพสวยงามฉันอยากเห็นห้องนอนจังเลยอ่ะห้องนอนอยู่
นี่
นี่ห้อง
ที่ไหนนะ
ห้องนี้ห้องนี้
นี้ห้องนี้
อุ้
โอ
ย
้
ห้องนอน
เฮ้ย
เฮ้ย
นอนแล้วกัน
เฮ้ยนอนด้วย นี่นอนเลยละกัน
นอนดิ้นด้วย
เอออะ ทำไมเรานอนไม่ได้อะ
พี่ไม้นอนดิ้นแล้วเพื่อนนอนไม่ได้อะพี่กิตต้องไปหาที่นอนที่อื่นแล้วแหละพี่ไนท์มันนอนดิ้น
โหนายนอนอย่างนี้เราไปนอนที่อื่นก็ได้
<laughs> พี่กินหนีออกไปนอนนอกบ้านแล้ว
โหห้องนั่งเล่นเขา
นายต้องนอนหน้า
นอน
หรูมาก
นี่
บ้านเฮ้ย
เลยอ่ะ
นอนห้อง
นอนได้วะ
เฮ้ย
ห้องนี้
อ๋อพี่กินนอนห้องนั่งเล่นโอเค ถือว่าบ้านของเราก็เสร็จสมบูรณ์เรามีที่นอนครบแล้วก็ไม่มีใครต้องโดนยุงกัดอีกต่อไปนี่เพื่อนๆไหนๆก็มีบ้านใหม่แล้วมาดูทีวีกันดีกว่าเขาว่ากันว่าตอนนี้มีรายการใหม่ด้วยนะ
เย้
มีอะไรครับ
นี่รายการม้าพยศครับผม
เฮ้ย
เหมือนบ้านเก่าเลยรายการเนี้ย
นี่คือ รายการนี้เก่าไปนะ Switch Channel นี่ไงเปลี่ยน channel ได้
อุ้ย
เมื่อคุณกำลังตามหา
รถซิ่งเหรอ
มาเอาสักช่องได้ไหม คุณเอาสักช่องได้ไหมครับ ห้องครัวสุดอลังการก่อนหน้านี้บ้านเรามีแค่ไอเตาไฟกับที่ล้างจานเองนะเนี่ยอันนี้คือมีแบบ
เฮ้ย
เหมือนเป็นเคาน์เตอร์ใหญ่ๆเลยอะมีเครื่อง
สุดยอด
เฮ้ยนี่ห้อง
ดูดอากาศด้วย ไหนๆก็ไหนๆละพวกเราเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหมูของเราดีกว่าว่ามันอ้วนพอที่เราจะเอามาทำอาหารได้หรือยังเอียชัยมาเซโดโซ
โอ้โห
เฮ้ยตัวนี้อ้วนสุดตัวนี้อ้วนสุด
ฉันเก็บขี้กินก่อน
ซื้อหมูมา10ตัวเหลืออยู่4ตัว ไม่รู้ไปไหนหมดแล้ว
ฉันจะทำการแล่เนื้อมันนี่แน่
อุ้ย
โอ้
โอ้
โอ้โห
โอ้ยิง
อู้
มียิง
ชิ้น
ขนาดตัวเล็ก
ซ้ำด้วย
ใหญ่ด้วยดูดิ
นี่ก็เนื้อเยอะเลยนะเนี่ย เฮ้ยดูหมูหมูแตกฮือง่ายมันจะฆ่าเราไอ้พวกนี้มันจะฆ่าเราโอ้ยมันจะขวิดเราด้วย
โอ้ย
อ๋อ
โอ้มันโมโหมันโมโหใหญ่เลยมันหนี
เพื่อ ถ้าเกิดเราใช้ปืนยิงมันหมูสัตว์ป่าไอ้สัตว์ของเรามันจะกระเจิง
มันจะแตก
อ๋
อ๋อ
ตื่นใช่ไหม
อ
มันจะวิ่งหนี
งั้นแสดงว่ามันต้องมีการฆ่าแบบที่มันไม่กลัวดิ
โอ้ ย ใช่เนี่ยพอมันวิตกจริตอะทุกคนมันทำให้หมูคุณภาพเนื้อมันจะไม่หวานฉ่ำมาดิ
โอ้โหตกใจน้ำมันหด
นายชิมแล้วใช่ไหม
ฉันกินแล้วฉันกินแบบ <chuckles> ซอยจุเลยเนี่ยตอนเนี้ย
<laughs>
เราจะใช้
ผม
ระวัง
ที่บดเนื้อโดยการใส่เนื้อเข้าไป
วางมัน
ชึบ แบบนี้
อ่ะ
อุ้ยดูดิ แล่เนื้อหมูเป็นชิ้นเล็กๆอะแล้วก็เอายัดเข้าไปในรูแบบนั้นเลยอะจากนั้นเราจะใช้จุ๊บแจง
ฮะ
ใช้ชุบแจงใช้ชุบแจง
ใคร ใคร Jubjang
จากนั้นเราจะให้จุ๊บแจงหมุนเนื้อเอาใส่ลง้มาอุ้ยอันนี้จะเป็นการหมุนเกลียวก็จะได้เนื้อหมูคุณภาพเยี่ยมมาปึ๊บ
อู เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไหนไหนไหน
นี่ไง
อุ้ย
เป็นไงน่ากินไหมน่ากินไหม
หมูบด น่า
หมู
น่า
กิน
นี้ถ้าเอาไปใส่มาม่าน่าจะ
กิน
work เนาะแต่ว่า
ขอมายกซดหน่อยดิ
เราจะทำไส้กรอกขายไงล่ะเพื่อนๆนี่ฉันจะใส่มันลงไปในนี้ปุ๊บ
เฮ้ย
อ่ะพี่กิตหมุนเลย
โอเค
อัดแท่งอัดแท่งเอาหนังหมูใส่เข้าไป
อุ้ย อู้สโมกี้ไบ
อุ้ย
แล้วก็จะได้เป็นไส้อั่ว
ไส้อั่ว
ไส้กรอกหรือเปล่า
อ๋อไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอก
ไส้กรอก
เฮ้ย
ไปเอาไปต้ม
อันนี้เนี่ยคือไส้กรอกแบบปกตินะ
นะ
นายแล้วไม่มีไส้กรอกแบบเดียวหรอแล้วอยากกินไส้กรอกแบบอื่นบ้างอะ
เฮ้ย มีดิมาเราเดี๋ยวเราทำไส้กรอกแบบต้มดีกว่าเอาเนื้อใส่ลงไปจุ๊บแจง
ใส่ลงไปอะ
ไปเดี๋ยวฉันหมุนให้เออ
อุ้ยเนื้อบด
นี่บดเนื้อหมูคุณภาพเยี่ยม
หิวอ่ะ
เอาละเรียบร้อย ต่อไปก็เอาเนื้อหมูเนี่ยใส่ลงมาทั้งกระทะเลย
ใส่ลงไปเลยเหรอ
จึ๊บ ใส่ลงมาเลย
ต้มเลยเหรอ
ก่อน
ใส่ไม่ได้อะ
นายไม่ทำไส้กรอกเหรอ
อ๋อลืมใส่กรอก
อ้าว
ก่อน
ไปขอก่อน
ได้แล้ว
เรียบร้อยยากันยุงสูตรพิเศษเอายากันยุงที่ได้เอามาใส่ในนี้
เอ้า
พี่ไม้ทำอะไรอ่ะพี่ไม้ถือ
อ่า
ไม่รู้
อะไรอ่ะ
เออทำไมถืออะไรอะ
ถือมโน
ถือความว่างเปล่า
ไส้กรอกทิพย์เนี่ย
<laughs>
มาจากเมืองทิพย์
เอาถือทิปเหมือนกันเอา
เอา
<laughs>
เราพวกเราถือทิป
วางก่อนวางก่อนทุกคนวางก่อน
เราใส่ให้เออ
เอาลงไปเอาลงไป เอ
เออ
อแล้วก็เริ่มการต้ม
เฮ้ย
ว้าว
อุ้ย
ควันฉุยเลยหอ
วู้
กลิ่นดีมากอะหอม
มมาก
เฮ้ยมัน
เฮ้ยวันนี้
ใกล้แล้วใกล้
เริ่ม
เรามีไส้กรอก
แล้วใกล้แล้ว
ดำๆหรือเปล่าฉันว่า
กินแล้ว
ไม่ดำไม่ดำ
เหมือนมันจะดำๆ
มันเป็นฝาหม้อเฉยๆเพื่อน
โอ้โห
อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ย
สีมันดูชมพูขึ้นนะลองเอาไปเปรียบเทียบกับยากันยุงตัวนี้สิ
มันดูสดใสนะ
มันมีความแบบน่ากินต่างกันน่ะแต่ฉันอะชอบกินแบบดิบมากกว่าฉันว่าแบบดิบอะมันน่าจะ
อืม อุ้ย
เดี๋ยว
อร่อยนะ
แล้วแบบดิบกินเข้าไปยังไงอะไม่กลัวพยาธิหรอ
มัน
เออ
อ้าว
ปลอมเลย
ถ้าเรากลัวพยาธิเราจะมียาถ่ายพยาธิไปทำไมล่ะจุ๊บแจ
โอ้งั้นนายกินคนเดียวเลยฉันอยากกินอีก
ง
มันไม่ใช่แล้วนายเข้าใจผิดอย่าถ่ายพยาธิเอาไว้ถ่ายรูปเฉย
แบบนึงอะ
ถ่ายรูปพยาธิ
<chuckles> เออวู้ฮู้
เฮ้ย
อะไร
ตอนนี้มันมีที่แขวนด้วยอะนาย
ที่แขวนไส้กรอกเนี่ยนะ
เฮ้ย
เออหรือว่าไส้กรอกดิบเอามาแขวนได้อ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยจริงๆ
นี่มันไส้อั่ว
เฮ้ยไส้กรอกหมัก
ชัดๆเลย
ถ้าเกิดว่าไส้กรอกที่สามารถแขวนได้แบบนี้เราก็จะได้เป็นไส้กรอกตากแห้งอีกทีนึงเขาเรียกว่าซาลามี่
อ๋อซาลามี่ คืออะไรอ่ะ
เอ
โอ้
เฮ้ย
อไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
ฝรั่งเขาเรียกซาลามี่ฉันก็เรียกซาลามี่ตาม
มันคือแหนม
แล้ว <chuckles>
แหนมไส้แหนมฝรั่งเหรอ
แหนมฝรั่ง
เอองั้นเดี๋ยวเราทิ้งไว้ตรงนี้สักคืนนึงก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าผลผลิตมันจะเป็นยังไงไปทุกคนตอนนี้ก็มืดแล้วนอนกันดีกว่า
เออ
ไป
ปะ
ง่วงง่วงเฮ้ยรีบนอนรีบนอนใครไปก่อนได้นอนเตียง <giggles> ฝันดีนะ
นอนดินอนดิ
เฮ้ย
อะไรจอ
เฮ้ยพวกพี่มาดูนี่ดิ บอกว่าให้เอาไข่รีบไปขายไก่มันเกิดแล้วเนี่ยเป็นลูกเจี๊ยบเต็มตะกร้า
อะไรหรือ
โอ้
เลย
โอ้กี่ตัววะเนี่ย
ย โอ้ยของแท้เลย เฮ้ย เดี๋ยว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 นี่ไอ้พวกนี้เกิดที่ไหนไม่เกิดที่นี่มันอุ่นดีเพราะเรามีพี่น้องเยอะเลยโอ้โหไหนลองยกตะกร้าขึ้นสิ
โอ้โห
โอ้โห1 2 3 4 5 6 7 7ตัว8ตัว
โอ้ย8ตัว นี่พวกแกคืออะไรเนี่ยฮะไม่มีที่อยู่กันแล้วเหรอ ก็มันเป็นรังลับของพวกเราเนี่ยนะพ่อโต้งบอกว่าต้องแอบมาเกิดตรงนี้เพราะว่าแม่เนี่ยแอบมีชู้ มีไหลมีไหล
อ้าว
<chuckles>
โจ้งจริงๆแต่ก่อนที่เราจะทำเนี่ยเรามาแอบดูกันดีกว่าว่าแหนมที่เราทำเป็นยังไงบ้างสีสันมันจะชมพูสดใส
เดี๋ยว เออไอ้โต้งมาแอบไข่ในบ้านอีกแล้วเนี่ย
นะ
เดี๋ยวไหน
เฮ้ย เฮ้ยอะไรกันน่ะ
โอ้โห
เราไปร้านเจ๊แจ่มแป๊บเดียวเอง
จริงเหรอนี่มันฝีมือไอ้โป้งเหรอ
ไอตัวที่มันเข้ามาเมื่อกี้ไงที่มาเข้า
มีไก่แอบเข้า
เออ
ก่อนนั่นเนี่ย
บ้านเราเนี่ยนะ
ใช
เออ
เฮ้ยไข่เยอะไข่แยะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายนี่ทำฉันแหลกหมดแล้วนะเนี่ยดูไม่ว่าเราจะเดินมาตรงนี้คือ
่
frame rate กระตุกหมดแล้วพวกเรามีไก่เยอะเกินไปอ่ะฉันว่าเราควรเอาไก่มาทำเป็นไส้กรอกบ้างนะใน
นี่ไอตัวนี้
part หน้า
เลยเป็นไข่
ฉันเห็นด้วย
เฮ้ยเน่มาดูกันดีกว่าหอ นี่คือไก่ที่ไข่ในบ้านเราเหรอเนี่ย
ใช่
แกพอ นี่นะ
โดด
อุ้ย
โดนไหม
อ่ะวางก่อน
เสียวโดนเราจริง
นี่ แกกล้าเข้ามาในนี้ได้ยังไงนี่มันไม่ใช่พื้นที่ของไก่
เออ
อู้ อุ้ย กลายเป็นข้าวมันไก่
เอาเนื้อไก่ไปบดเอาเนื้อไก่ไปบด
บดมัน
โอ้
บดมันบดมันเฮ้ยโอ้โหเป็นน่องเลย บดเนื้อไก่
เฮ้ยเพื่อน
เราจะทำไส้กรอกไก่เพิ่มโอ้โห
ไก่ ไก่วิ่งออกจากเล้าหมดเลย
สีมันสวยมากอะ
ไก่วิ่งออกจากเล้าหมดเลยนายยิง
อะไรเหรอ
ไก่แตกตื่นเหรอ
ปืนเมื่อกี้
<laughs> จริงเหรอ
ไก่แตกตื่นเหรอ
เออ
ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ดูดูดูอยู่นี่
ไก่อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่หลังเล้าหลังเล้าหลังเล้านี่
โอ้ไก่แตกตื่น
ไหน <laughs> ไก่แตกตื่น
โอ้
<laughs> เฮ้ยแสดงว่าไม่ว่าเราจะยิงยังไงคือไก่มันจะวิ่งหนีหมดเลยเหรอ
อยากรู้ว่าพี่
ใช่
เฮ้ย ลองดูอีกครั้งดูดีกว่า ฉันว่าฉันไม่เชื่อหรอกสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นทุกคนยิงปืนขึ้นฟ้าพร้อมกัน1 2 3ย่าปัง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 
อืมนายน่าจะต้องยิงไก่นะ
เออมัน
อ๋อเหรอ
ต้องฆ่าสัตว์หรือเปล่า
เออเราฆ่าสัตว์ดูดิ
อ๋อฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเหรอลองฆ่าไอ้เจี๊ยบไอ้เจี๊ยบ
ไหนลองฆ่าเจี๊ยบดิ
เดี๋ยวฉันลองฆ่าไอ้เจี๊ยบดูดีกว่าไอ้เจี๊ยบ มา
เอ้านี่เราไม่ใช่เจี๊ยบ
อ้าว
มาเดี๋ยวฉันลองฆ่าไอ้เจี๊ยบดูไอ้เจี๊ยบตัวเล็กๆนี่นะ
ว้าย
เฮ้ยมันบินจริงดูดิมันไปแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วโอ้ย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 ของจริงของจริงนี่แล้วเราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วไอ้พวกนี้มันจิตใจอำมหิตอำมหิตริษยา
เฮ้ยดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งออกมานอกแล้ว
วิ่งไปไหนเนี่ย
เฮ้ยจะไปไหนกันอะจะไปไหนกันกลับมาก่อนกลับมาก่อนเฮ้ยถ้ากลับมาตอนนี้ให้กินไส้กรอกไก่ด้วยอะโอ้ได้เลยงั้น
ออกนอกฟาร์มแล้ว
เอามันวิ่งกลับแล้ว
กลับดีกว่าไส้กรอกไก่ <laughs> โอเค
โอ้
ฉันว่าก่อนที่เราจะไปทำโรงงานนรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาปิดจบกันที่การดูแหนมที่เราไปตากไว้ดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าในครั้งหน้านะคะเราจะมาเริ่มการทำไส้กรอกแบบมหกรรมขายไส้กรอกระดับชาติดูเนื้อที่เราได้มาตั้งเยอะแถมไก่เนี่ยแน่นอนเลยว่าน่าจะทำไส้กรอกได้หรือไม่อันนี้เนี่ยขอยังไม่เฉลยก่อนนะคะและเดี๋ยวแป้งอาจจะลองไปล่าพวกเนื้อหมีเนื้อกวางมาลองทำด้วยเนาะ
อุ้ย
สำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญถ้าใครอยากกินไส้กรอกอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
เฮ้ย
บ๊ายบา
ย
ย
เฮ้ยพวกนายดูดิโอ้ยนี่มันไม่ใช่แหนมไม่ใช่ไส้อั่วแล้วนะ
เฮ้ย
นี่มันคือ
อะไรอ่ะ
มันไส้กรอกอีสานบ้านเฮานี่แหละ <laughs> มันเหมือนมากเลย
ฉันว่ามันคือกุนเชียงอะ
กุนเชียง
เออเหมือนคุณเชียง
ใช่ไหมมันคือกุนเชียง โอ
กุนเชียงฝรั่งเหรอ
อุ้ย้เอาไปทอดร้อนๆนะ
ต้องขายได้ราคาแพงแน่เลยไว้เจอกัน part หน้าจ้า
แซ่บๆ
โอ้หิว